สวัสดีครับทุกคน <laughs> สวัสดีวันเปิดเทอมด้วย คือพรุ่งนี้ผมเปิดเทอมแล้วนะ ผมไม่มีเวลาแล้ว คือถึงแม้จะเปิดสามวันแล้วก็บอกว่าปิด แต่มันคือสามวันนั้นน่ะ ผมจะไม่ได้ทำคลิป เพราะผมกลับมา ผมก็ไม่ได้ออนดิสด้วยไง ผมก็จะกดว่ารบกวน ห้ามรบกวนนั่นแหละ คือ คือผม <laughs> คือสามวันเนี่ย ผมจะไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ออนดิส ไม่ได้ทำอะไรนะ คือผม ผมจะกลายเป็นเด็กธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์ เข้าใจไหม และฝากบอกทุกคนด้วย คือ <laughs> คือผมรู้สึกว่าถ้าผม ผมไปนะผมไปบอกว่าผมมีช่อง คือคน คือเพื่อนผมน่าจะแบบแหมวิ่งมาก่อนติดตามกูกันเพียบเลย คือทำงานมันเยอะไง ก็ลาไปก่อน แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรมากแหละ